เงื้องมาเลย สีเขียวอะไรเขียวๆมาอย่าไปเอานะ
นั่นไงนั่นไง ว่าแล้ว มันไม่เอาสีเขียว
จริงๆ แต่ผมว่าตรงนี้ไม่มีเทโพว่ะ
โดนสี เฮ้ย อะไรวะกัดไปได้10 กรัมว่ะ แน่นแล้วแน่นแล้วพอแล้ว เดี๋ยวเครียดเกิน
ถ้าขึ้นมาเป็นลึงก็คือลึงเลยอะเมื่อกี้
ดึงอยู่แล้ว
ฮะ
ดึง
ลึงว่ะหนึ่งแสดงว่าตัวเมื่อกี้ก็ลึง
ใช่ไหม
แต่ไซส์ไม่ใหญ่ไซส์ไม่เล็กเหมือนตัวนี้
เดี๋ยวนะอันนี้เอา
แต่เมื่อกี้ใหญ่เลยไอตัว30 ปอนด์นะ นะครับลองทรงvibrationนะครับ นะ10 กรัม
จ้าจ้า
จ้าเมื่อกี้ใหญ่กว่านี้เนาะพี่เนาะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่แหมไม่ได้ขึ้นง่ายๆอย่างเงี้ย
ลองทรงvibration 10 กรัมนะครับสี LS 13เมื่อกี้ขาดนะครับกัดสายหน้าขาดเลยผมเปลี่ยนเป็น30 ปอนด์ละ ไม่ใช่กัดสายหน้าน่าจะเป็นเงี้ยงเนาะพี่เนาะ
เปอร์เซ็นต์สูงโดนเงี้ยงบาดเงี้ยงบาด
ที่จะเป็นเงี้ยง ใช่ อันนี้ก็มาที่จังหวัดพิจิตรนะครับพิจิตรอำเภอ อะไรนะพี่
อำเภอเมืองดีครับ
อำเภอเมืองครับ อำเภอเมืองพิจิตรนะครับถึงแล้วนะพิจิตรต้อนรับด้วยปลาสายยูนะครับไซส์ โลนึง ถึงไหม
ได้อยู่โลกว่า
ประมาณโลนึงโลนิดๆโลขีดโลสองประมาณนั้นนะครับ
นิด ประมาณนั้นโลสอง
ฝากผลงานไปด้วยนะครับผมลองทรงvibrationนะครับ โรงงานหวานเจี๊ยบครับ PE 1.2
สงสัยมันอาจจะ หมดตัวกัดหรือเปล่า
ไม่ยังชนตัวยังกึกกักปึ๊กปักอยู่เลยพี่ ยังชนตัวอยู่เลยยังกอดึงปึ๊กปึ๊กอยู่เลย แต่ว่ามันไม่กัดอ่ะ ชนตัวเฉย มันมีตัวแหละ ลงไปหามันแล้วแหละแต่ว่ามันไม่กัด อีตัวแรกที่โดนนี่สงสัยคงไปฟ้องกันแล้วมั้ง ดูนี่เงื้องมาเลย สีเขียวอะไรเขียวๆมาอย่าไปเอานะเนี่ย
ว่าแล้วตีสีเขียวมันไม่กัด
มันบอกเขียวเขียว
เขียวว่างั้น
มันบอกว่าเนี่ยเงื้องมาเลยเนี่ย
มีสีเขียวมามึงอย่ากัดนะเปลี่ยนแล้วนะเอาสีอื่นนะ
สีส้มดีกว่ามั้ง
ก็ไม่พูดพี่ก็ไม่ลืมคิดไปนะ
เนี่ย เอาไปโชว์เพื่อนไง
ปากกูนี่เลือดซิบเลย ลูกปลาที่อะไร กระโดงแข็งผมยิบหายเลย
กัดไม่เข้า
กัดไปนี่เลือดซิบเลย นั่นไงนั่นไง ว่าแล้ว มันไม่เอาสีเขียวมันรอสีอื่นนี่
อืม
โอ้โห นะโดนคนเดียวเลยแล้วนะ มันหนักไหม
ตัวแรกเหมือนพอตัวแรก มันทู่ใกล้แก้ว
น่าจะไม่ขยับมันเงยมาแล้วอะ เงยแล้วอะ เกาะไหม
เกาะก็ได้ โดนอีกแล้วนะครับบอกแล้วว่ามันไม่กัดสีเขียวบอกว่าเงยมาเลยอ่ะเอางั้นนะ
มันรู้ทันซะแล้วเนาะ
เออ
เอา gripper ปาก
เดี๋ยวแป๊บ มาอีกแล้วนะครับผมตัวที่สองนะครับที่ได้ตัวขึ้นมานะที่หลุดโอ้โหพี่หลุดหลายตัวเนาะ มันตบไม่ติดเนาะ
ใช่ใช่
ของพี่ก็กัดทีนึง กัดสีส้มนะครับมันบอกสีเขียวมันบอกว่าไอตัวที่ขาดไปมันเอาไปโชว์เพื่อนมันไงมันเลย
ยังคาปากไปเลยมึงยัง
มัน บอกสีเขียวๆอย่าไปกัดนะมันกัดสีเปลี่ยนสีไปปุ๊บมันล่อเลยเห็นไหมมันไม่รู้ไงว่าสีนี้เป็นไงใช่ไหมพี่
มันไม่รู้ถึงอันตราย <laughs> มันไม่รู้ถึงอันตรายของลองทรง
นี่นะครับผมปลาลึงนะครับแม่น้ำน่านครับจังหวัดพิจิตรฝากผลงานไว้ด้วยครับผม ไปตามหาตัวต่อไปกัน
จัดไป